สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนาม เทศกาลลอยโคมไฟยี่เป็งเชียงใหม่กับเทศกาลโคมไฟฮอยอัน สื่อเวียดนามรายงานว่าปีนี้เทศกาลลอยโคมไฟยี่เป็งเชียงใหม่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่า 63,000 คน มียอดจองเที่ยวบินและโรงแรมที่พักเชียงใหม่คึกคัก คาดว่าจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 800 ล้านบาท ซึ่งใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกิดการระบาดของโคโรนาไวรัส โดยสื่อเวียดนามได้นำเอาเทศกาลลอยโคมไฟยี่เป็งเชียงใหม่ไปเปรียบเทียบกับเทศกาลโคมไฟฮอยอันและตั้งคำถามว่า อะไรที่เป็นปัจจัยทำให้ทั้งสองเทศกาลนี้ต่างกันในเรื่องของมูลค่าการท่องเที่ยว เช่นจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้สำหรับเทศกาลลอยโคมไฟยี่เป็งเชียงใหม่มีความเชื่อเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์ ส่วนเทศกาลโคมไฟฮอยอันมีความเชื่อเพื่อแสดงความเคารพและบูชาบรรพบุรุษ จากเพจข่าวเวียดนามเอ็กเพรสก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ เทศกาลโคมไฟของประเทศไทยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่า 60,000 คนและสร้างรายได้ 800 ล้านบาท ซึ่งได้มากกว่าเทศกาลโคมไฟของเวียดนามหลายเท่านัก คนเวียดนามยังอ่อนมากเรื่องการโปรโมท ท่านต่อไปครับ จังหวัดเชียงใหม่จัดเทศกาลโคมไฟแค่ 3 วันมีจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้เท่ากับจังหวัดฮอยอันจัดเทศกาลโคมไฟ 2-3 เดือน อะไรที่ทำให้ทั้งสองเทศกาลนี้ต่างกันมากเหลือเกินเรื่องมูลค่าการท่องเที่ยว สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเวียดนามต้องทบทวน ท่านต่อไปครับ แนะนำให้สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเวียดนามไปขอคำปรึกษากับสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยนะ หรือไม่ก็ลองไปเยี่ยมชมเทศกาลโคมไฟเชียงใหม่สักครั้งเผื่อจะได้ไอเดียและแนวคิดใหม่ๆกลับมาปรับปรุง ท่านต่อไปครับ ต้องยอมรับว่าประเทศไทยมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมและประเพณีมากกว่าเวียดนาม พวกเขาใช้มันเป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวอีกด้าน ได้ทั้งอนุรักษ์และโปรโมทส่งเสริมเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนและประเทศ ท่านต่อไปครับ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของทั้งสองเทศกาลนี้มีเรื่องราวยาวนานเหมือนกันแต่ทำไมดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ไม่เท่ากัน ทั้งที่เทศกาลโคมไฟฮอยอันก็สวยงามไม่แพ้เทศกาลโคมไฟเชียงใหม่ หรืออาจจะสวยงามกว่าด้วยซ้ำ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ทุกเทศกาลมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไป แต่ถ้าบอกเล่าเรื่องราวผ่านการโปรโมทที่ไม่มีประสิทธิภาพก็จะทำให้เทศกาลนั้นลดความน่าสนใจลง เทศกาลโคมไฟเชียงใหม่ที่ดังไกลไปทั่วโลกก็เพราะการโปรโมทที่มีประสิทธิภาพ ท่านต่อไปครับ ทำไมเวียดนามไม่ส่งเสริมผลักดันเทศกาลโคมไฟฮอยอันให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกได้รู้จักมากกว่านี้ ถ้ามีการโปรโมทที่ดีและเหมาะสมฉันว่าน่าจะแข่งขันกับเทศกาลโคมไฟเชียงใหม่ได้ มีของดีก็ต้องบอกให้คนรู้เขาถึงจะมาเที่ยว ท่านต่อไปครับ จัดงานแค่ 3 วันแต่มีเงินสะพัด 800 กว่าล้านบาทถามสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเวียดนามอยากได้แบบนี้ไหม ถ้าอยากได้ก็ศึกษาจากไทยแลนด์แล้วนำมาปรับใช้ แต่ถ้าไม่อยากได้ก็ขอให้ประธานและคณะกรรมการลาออกให้หมด ท่านต่อไปครับ เทศกาลโคมไฟฮอยอันจัดเพื่อบูชาบรรพบุรุษนักท่องเที่ยวไม่มีบรรพบุรุษอยู่ที่ฮอยอันเขาจะมาเที่ยวไหม แต่เทศกาลโคมไฟเชียงใหม่จัดเพื่อบูชาพุทธศาสนา แค่วัตถุประสงค์ก็ทำให้นักท่องเที่ยวอยากมาเยี่ยมชมต่างกันแล้ว ท่านต่อไปครับ ถึงแม้เทศกาลโคมไฟจะเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน แต่ประเทศไทยจะเปลี่ยนคอนเซปต์และธีมงานทุกปีเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป โดยที่ไม่เสียความเป็นประเพณีดั้งเดิมทำให้นักท่องเที่ยวอยากไปเยี่ยมชมทุกปี จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่ พวกเขาจะเปลี่ยนคอนเซปต์และธีมงานทุกปีเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เคยมาแล้วอยากกลับมาอีก ไม่เหมือนเวียดนามคอนเซปต์และธีมงานเหมือนเดิมทุกปีนักท่องเที่ยวมาครั้งเดียวก็ไม่อยากกลับมาอีกเลย การท่องเที่ยวเวียดนามซ้ำซากท่านต่อไปครับ ทำไมเทศกาลโคมไฟฮอยอันไม่มีการลอยโคมไฟขึ้นบนท้องฟ้าบ้างล่ะเพื่อจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว ประเพณีวัฒนธรรมมันเหมือนกันได้ โบราณไม่มีการลอยโคมไฟแต่ปัจจุบันก็สามารถประยุกต์ให้เข้ากับบริบทการท่องเที่ยวได้ ท่านต่อไปครับ ทำไมแค่เทศกาลโคมไฟเวียดนามจะทำให้มันยิ่งใหญ่อลังการดึงดูดนักท่องเที่ยวไม่ได้ ขนาดไทยแลนด์ยังทำได้แค่งานประเพณีท้องถิ่นพวกเขายังทำให้เป็นเทศกาลระดับโลกได้ การท่องเที่ยวเวียดนามต้องคิดใหม่ทำใหม่ไม่อย่างนั้นก็อยู่อย่างนี้ ท่านต่อไปครับ ต้องยอมรับว่าเทศกาลโคมไฟเชียงใหม่ประเทศไทยจัดได้ยิ่งใหญ่และสวยงามมากกว่าเทศกาลโคมไฟฮอยอัน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักเรื่องงบประมาณเท่านั้น ถ้ามากพอก็อาจจะจัดได้ดีกว่าประเทศไทยก็ได้ มีเงินก็ทำได้ทุกอย่าง ท่านต่อไปครับ ถึงแม้แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของเวียดนามจะสวยงามและมีมากกว่าไทยแลนด์ก็ตาม แต่การท่องเที่ยวด้านประเพณีและวัฒนธรรมเวียดนามก็มีน้อยกว่าไทยแลนด์ แถมเวียดนามยังไม่รู้วิธีโปรโมทอีกด้วย นี่แหละคือสาเหตุที่การท่องเที่ยวแพ้ไทยแลนด์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า การโปรโมทก็เป็นส่วนหนึ่งแต่การจัดการเป็นระบบต่างหากที่สำคัญกว่า การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรทางด้านวัฒนธรรมหรือแม้กระทั่งการเป็นผู้ให้บริการที่ดี ไทยแลนด์เป็นมืออาชีพมากกว่าเวียดนาม ท่านต่อไปครับ เอาง่ายๆ ถ้าเทศกาลโคมไฟฮอยอันอยากมีจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้เท่ากับหรือมากกว่าเทศกาลโคมไฟเชียงใหม่ ก็ทำทุกอย่างเหมือนกับเทศกาลโคมไฟเชียงใหม่ พูดกันตรงๆ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ลอกเลียนแบบ ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยรวยกว่าประเทศเวียดนามงบประมาณจัดงานอีเวนต์แต่ละครั้งพวกเขาทุ่มสุดตัวมากกว่าพวกเราหลายเท่านัก ถ้าเวียดนามอยากผลักดันเทศกาลให้ไปถึงระดับโลกก็ต้องเพิ่มงบประมาณ มันก็เหมือนเป็นการลงทุนนั่นแหละ ท่านต่อไปครับ ถ้าประเทศเวียดนามรวยมีเงินงบประมาณมากพอจะจัดให้มันยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าประเทศไทยอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ก็เป็นแค่เทศกาลระดับประเทศ รับรองวันข้างหน้าจะได้เห็นเทศกาลโคมไฟฮอยอันดังไกลไปทั่วโลก ท่านต่อไปครับ ถ้าใครเคยไปเที่ยวเชียงใหม่เมืองหลักทางเหนือของประเทศไทย ก็จะรู้ว่าเศรษฐกิจสังคมและความเป็นเมืองใหญ่กว่าฮอยอันหลายเท่านัก ซึ่งงบประมาณในการจัดงานอีเวนต์จะเยอะมากก็ไม่แปลกที่จะมีรายได้ 800 กว่าล้านบาท จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่ ถ้าฮอยอันมีงบประมาณจัดงานอีเวนต์เท่ากับเชียงใหม่เทศกาลโคมไฟคงจัดได้ดีกว่านี้ และอาจจะมีผลตอบรับดีกว่าเทศกาลโคมไฟที่เชียงใหม่ทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้ จะจัดให้มันยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนก็ได้ถ้ามีงบประมาณ ท่านต่อไปครับ ฉันเชื่อว่าถ้ารัฐบาลให้การสนับสนุนเรื่องงบประมาณ ก็สามารถทำให้งานเทศกาลโคมไฟฮอยอันยิ่งใหญ่ระดับโลกเหมือนกับเทศกาลโคมไฟเชียงใหม่ได้ คนเวียดนามก็มีศักยภาพพอที่จะทำได้ไม่แพ้คนไทยได้โปรดสนับสนุนงบประมาณ ท่านต่อไปครับ จัดงานแค่ 3 วันเงินลงทุน 100 ล้านบาทรายได้ 800 ล้านบาทกำไร 700 ล้านบาท แถมยังได้ชื่อเสียงอีกด้วยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก การท่องเที่ยวเวียดนามอยากได้ไหมถ้าอยากได้ก็ต้องลงทุนของงบประมาณด้วย ท่านต่อไปครับ ต้องยอมรับว่าเทศกาลโคมไฟเชียงใหม่ดังไปทั่วโลกจริงๆ ขนาดสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามยังเอามาลงและเปรียบเทียบกับเทศกาลโคมไฟฮอยอัน เข้าใจว่าเพื่อให้เกิดแรงกดดันไปถึงสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเวียดนาม ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ไทยแลนด์จัดงานเทศกาลโคมไฟซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นให้เป็นเทศกาลระดับโลกสร้างงานสร้างรายได้มหาศาล ส่วนเวียดนามก็ยังคงจัดงานเทศกาลโคมไฟให้เป็นประเพณีท้องถิ่นเหมือนเดิม คิดใหม่ทำใหม่เปลี่ยนบ้างเถอะเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ